สวัสดีครับ ผมท็อปลุงนาศึกครับ
คือผมกำลังเตรียมตัวจะกลับครับ
วันนี้ท็อปนำมาเสนอครับ
แต่ว่าบังเอิญเดินไปเก็บของที่ด้านหลังบ้าน
เป็น อีพีที่หนึ่งครับของ ช่อง YouTube เรานะครับ ก็เป็น
แล้วผมก็เห็นคุณอารยะ
ตัวเบาเสียงนิดนึง
เดินออกมาจาก
ก็ เป็นมุมมองแล้วกันนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่งเป็นมุมมองในการดูและศึกษาพระสมเด็จนะครับ ดูและศึกษาพระสมเด็จ เราใช้คำว่าดูและศึกษาพระสมเด็จร่วมกันแล้วกันนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่ง นะครับวันนี้ผมก็
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
มีจุดที่จะแยกดูง่ายๆนะครับดูคาบก่อน
เพราะว่าผมไปเก็บของต่อ
นะครับ คาบง่ายๆครับ บางพรมกับวัดระฆังนะ
สงสัยอะครับ
วัดระฆังก็มีคาบนะครับนะตัดสินใจดูใหม่นะครับวันนี้เรามาศึกษากันแนวใหม่เนาะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ อารยะทะเลาะกับคุณเมฆรุนแรงมาก
เพราะทุกอย่างมันมีข้อขัดแย้งกันมากมายนะครับ
เขาก็บอกกับคุณเมฆว่า
ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ
ถ้าคุณเมฆไม่ยอมหยุดยุ่งกับคุณซิลิน
นะ ดูนะครับ นี่เป็นกูเก่าต้องบอกงี้ครับสภาพพระนะ
จะฆ่าคุณเมฆด้วยมือเขาเองครับ
แยกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับ พระสมเด็จเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะ ในส่วนที่ประวัติที่หลงเหลืออยู่นะครับ ก็จะมีบางพรมนะครับ ก็จะมีลงรักปิดทองลงกุนะครับ ก็จะมีพิมพ์วัดระฆังด้วย ในส่วนหนึ่งนะครับ มีพิมพ์วัดระฆังด้วย ที่มา รีบกดแม่พิมพ์แล้วก็รีบปั๊มแล้วก็ลงกุฝากกุลงไว้นะครับ แล้วก็มีด้วย ก็มีลงรักปิดทองลงกุด้วยนะครับนะหลักๆ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูกันบางพรมก่อนนะ นี่จะเป็นกุเก่า ด้านล่างนี่จะเป็นบางพรมทั้งหมดครับนี่พวกนี้จะเป็นกุเก่า
ผมอยากรู้ว่ามีอะไรก็เลยเข้าไป
ให้ดูแล้วเปรียบเทียบนะครับ แล้วพี่ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับอันนั้นก็อีกเรื่องนะครับดูนะ ให้ดูสององค์นะครับคาบอย่างนี้พวกนี้ ลงรักครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ลงรักมานี่ล้างไปบางส่วนครับ ดูเนื้อนะครับ ถ้าสังเกตไหมครับพระสมเด็จโตเนี่ยมวลสารจะเหมือนเหมือนกันนะครับ เนื้อจะเหมือนเหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันได้ เพราะ พระลงกุกับไม่ลงกุนะครับ ดูให้ดีนะครับ นี่ครับนี่มีการล้างออกมาบ้างแล้วนะครับ ผมจะให้ดูเปรียบเทียบหลายๆองค์นะ
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ
นี่ครับ
คนอย่างมึงนะไม่มีวันที่จะทำให้
อันนี้ไม่ใช่
กูไม่ได้มาเพื่อฟังความ
นะอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ นี่นี่ใช่ครับลงรักปิดทองลงกุ ปัจจุบันนี้เซียนเขาก็ไม่เล่นกันละนะครับ เนื้อก็จะค่อนข้างขาวนิดนึงเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ได้ง่ายๆ อันนี้มันล้างไปมั่งแล้วครับ อันนี้กูเก่า นะครับ อันนี้กูเก่าสามองค์นี้กูเก่านะครับ นี่กูเก่าครับ อันนี้ลงรักปิดทองลงกุอ่าเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวจะให้ดูแยกแยะกันยังไง นะแยกก่อนนะครับ ลงรักปิดทองลงกุนะครับ สังเกตนะครับ จะมีคราบดำสกปรกมีรักปะปนด้วยบางส่วนนะครับดูนะครับ นี่ครับ คนนี้ดีกว่า ล้างหมดละมาขึ้นให้ดูกันหมดเลย นะครับ นี่ครับ นะมันจะมีคราบหลงเหลือ มันจะมีคราบหลงเหลือครับนะแต่พระที่ลงรักอ่าลงกุนะครับเนื้อเขาจะเป็นขาวๆจอขาวเหมือนปูนสุกครับเหมือนแช่น้ำนี่ครับ จะขาวประมาณนี้นะครับนี่ลงรักปิดทองลงกุนะครับ ดูข้างหน้านะครับจะมีคราบรักเห็นไหมครับฝังเนื้อครับ พอโดนน้ำปุ๊บเนื้อพวกนี้เนื้อรักต้องฝังเนื้อจะให้เนียนให้สวยก็ต้องใช้วิธีการโดยการกอเนื้อนะครับถึงจะโอเคนะครับเนื้อจะเรียบขาวนวลนะครับ นะครับ พวกนี้ลงกุนะครับ นะ ลงกุนะครับ นี่เป็นชุดลงรักปิดทองลงกุนี่ก็เหมือนกันครับดูด้านหน้าครับนะครับ มีรักค้างคาอยู่นะครับมันฝัง เนื้อนะครับเนื้อใกล้เคียงมากด้านหลังเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเป็นเนื้อขาวๆเห็นไหมครับ เนื้อขาวด้านอ่าขาวขาวด้านๆทื่อๆนะครับก็จะเป็นพระ เขาเรียกว่าพระปิดทองลงกุนะครับ พวกนี้ติดผ่านผ่านกุนะครับ ถ้าปิดทองลงกุเนี่ยส่วนมากจะโดนน้ำเหมือนกันครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็เหมือนกัน อันนี้ดูชัดได้เลยครับเห็นไหมครับนี่เนื้อบางขุนพรหมเลยเห็นไหมครับ นี่พิมพ์วัดระฆังเห็นไหมครับ เป็นเส้นอ่าเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังด้านหน้าเนี่ยมีคราบกุเห็นไหมครับนี่ครับ ด้านหลังจะค่อนข้างเรียบนิดนึงแต่ก็ยังมีคราบกุอยู่ เนื้อเขาจะสุกเขาเรียกปูนสุกนะครับนะปูนสุกเนี่ยลงแล้วปิดทองลงกุเนี่ยจะมีปูนสุก ตอนเราล้างเนี่ยครับจะขาวนวลครับขาวนวลโบ๊ะเลยครับ หลายแบบนี่ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นพิมพ์วัดระฆังถูกไหมครับ พิมพ์วัดระฆังนะลงกุบางพรมเหมือนกันลงรัก ภาพปัจจุบันเหลือแต่อย่างเงี้ยทั้งนั้นนะครับอันนี้จะเป็นกุเก่านะครับ องค์นี้ชุดนี้ไม่ได้ลงรักปิดทองลงกุนะครับเดี๋ยวให้ดูง่ายๆเลยนี่ ผมมีการล้างกันบ้างแล้วอันนี้จะเป็นกุเก่านะครับไม่ได้ลงรักนะครับ นะครับส่วนใหญ่ที่ลงรักปิดทองลงกุเขาก็จะมีประวัติของเขาอยู่แล้วนะครับพวกนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้ออ่าเขาเรียกเนื้อเลยนะ เนื้อกายศาสตร์นะครับแต่ใสๆครับดูครับ ทำฉ่ำพวกนี้คราบขี้ดินมันเข้าไปฝังนะครับแล้วมันเป็นแก่นพระแล้วนะครับ ดูดีนะครับดูง่ายเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ มีคราบฝังในตรงเลยนี่ครับ ฟังเสียงนะครับ ปิ๊งเลยเห็นไหมครับ นะครับพวกนี้จะไม่มีลงรักนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับเนื้อจะใสๆฉ่ำๆดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับเนื้อจะใสๆฉ่ำๆเม็ดมวลสารจะเยอะหน่อย เห็นชัดเห็นด้านในชัดแบบนี้ครับมันเก๊ไม่ได้ครับ มันมีวิธีการตรวจสอบได้นะครับเนี่ยเป็นกูเก่าให้ดูอีกองค์หนึ่ง ดูนี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อออกเหลืองก็จะมีกรวดปีทรายเข้าไปฝังแล้วอันนี้เขาล้างกันมาบ้างแล้วหรือว่าผ่านการ ชาล้างมาบ้างแล้วนะครับมันก็จะใสเนี่ยบางสุดแล้วครับเนื้อในสุดแล้วนี่อย่างนี้เขาเรียกกูเก่าครับ คนเก่าคนแก่เขาเรียกแบบนี้กูเก่าบางพรมกูเก่านะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่บางพรม อันนี้กูเก่า นอกจากจะเขาจะกัดผิวต่างๆเนาะอันนี้จะไม่มีคราบขาวๆนะเห็นไหมครับนะมันจะไม่ขาวมันจะออกดำดำน้ำตาลเหลืองประมาณนั้นนะครับนี่จะมีคราบขาวเห็นไหมครับ นี่ลงรักปิดทองลงกุอันนี้กุเก่านะครับแยกกันอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้เข้าใจนะ บางทีเราเปรียบเทียบให้ดูคุณอาจจะใช้หลักการในส่วนหนึ่งที่มาตัดสินกันแต่เราขอตัดสินแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับด้วยความเข้าใจของเรานะครับในส่วนหนึ่งนะ นี่ลงรักปิดทองลงกุนะครับชุดนี้นะ นี่เหมือนกันเพราะเนื้อจะออกขาวเห็นไหมครับ เนื้อจะออกขาวล้างออกมาแล้วจะออกขาวนะ อ่าแยกกันอีกทีครับอันนี้ได้บางพรมนะครับ นี่ลงรักปิดทองลงกุนะครับ ปัจจุบันสากลเริ่มจะตัดลงรักปิดทองออกนะครับ ก็เน้นเน้นแต่พระสวยๆ
ฉันรู้จักพี่ยักษ์ดี
คือ
ถึงเขาจะดูท่าทางแบบ
เขาไม่มีประสบการณ์ในการล้างพระกันแล้วล่ะครับนะน้อยน้อยมากครับก็จะหาพระที่สำเร็จรูปเลยเลยต้องตัดพระชุดนี้ออกไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ส่วนมากครับผมว่ามันเป็นงานที่โอเคเลยครับ เนาะ เสียดายของครับนะมันจะไม่มีค่านิยมแล้วนะครับก็เลยต้องกลับมาอนุรักษ์ให้เข้าใจว่านี่ก็คือบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับจะเป็นพิมพ์วัดระฆังวันนี้เราไม่ดูตัวพิมพ์ครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับตัวพิมพ์ครับ ดูตัวเนื้อก่อนว่าแยกให้ก่อนว่าลงรักปิดทองลงกุเป็นแบบนี้นะอันนั้นเป็นกุเก่านะ นะครับกุใหม่ก็จะเป็น หนาหน่อยนะครับมีตาปั๊มบ้างอะไรบ้างนะครับนั่นเป็นกุใหม่นะครับแยกก่อน มา นี่เป็นวัดระฆังนะครับ นะครับพวกนี้ครับเห็นไหมครับบล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนมีคราบกุด้วยเห็นไหมครับ เนื้อเหลืองเนื้อวัดระฆังเลยครับนี่ ชัดเจน นี่ดูง่ายๆครับแล้วมีคราบนี่ขี้ไคลครับเขาเรียกขี้ไคลหรือว่าน้ำว่านนะครับหลักๆแล้วไม่ได้มีลงรักนะ นี่เหมือนเป็นน้ำว่านนะครับ น้ำว่านที่ออกมานะครับก็อาจจะเก็บที่ความชื้นมันก็ขับน้ำว่านได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ก็พิมพ์วัดระฆังเห็นเราเห็นคราบขาวๆเราคิดว่าเป็นบางขุนพรหมเป็นคราบกุไม่ใช่คราบกุครับนี่คราบคราบน้ำขี้ไคลพระครับ หรือไม่ก็น้ำว่านครับนะลักษณะแบบนี้นะเป็นวัดระฆังอยู่นี่ครับขอบกระจกสีได้เลยไหมครับ บล็อกหลวงวิจารณ์เจรไนดูง่ายๆครับไม่ยากเนาะ นะครับ และมีส่วนนะครับ มีพิเศษมาให้นิดนึง
ก็น่าจะรู้ความเคลื่อนไหวของพวกแกดี
นะครับ พระอาจจะไม่ลงกุหรือลงใต้ฐานพระประธานนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมไม่ทราบทีนะแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยคือคนเก่าคนแก่หรือคนโบราณสมัยก่อนที่เขาศึกษากันมานะครับเขาก็จะบอกว่าถ้ามีตะไคร่เขียวๆเนี่ยเป็นวัดระฆังเลย นะครับแล้วเนี่ยตัวพิมพ์มันตรงด้วยเห็นไหมครับ นะตะไคร่เขียวๆแล้วมีคราบน้ำว่านนะครับหลักๆนะ นี่ครับน้ำว่านหรือคราบขี้ไคลนะบางคนก็เรียกขี้ไคลนะนี่คราบเขียวๆพวกนี้ครับ แบบเนี้ยคนสมัยก่อนเขาเรียกว่าวัดระฆังนะครับ จดจำแม่นๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเนื้อตรงไหนเนาะหลักๆแล้วนะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเห็นเจอกันแบบนี้เขาเรียกว่าวัดระฆังเลยครับถ้าพิมพ์ก็ตรงด้วยเห็นไหมครับ นะเป็นพิมพ์ฐานแซม นะครับมีคราบเขียว เห็นคราบเขียวเมื่อไหร่มั่นใจได้อุ่นใจได้ครับล้างมาเป็นวัดระฆังแน่นอนนะครับฟังเสียงดูครับนี่ความแข็งมีครับ
ส่งฉันแบบนี้ก็ได้นะคะ
นี่ครับ นะครับเป๊ะนะครับอย่างนี้เป็นวัดระฆัง จะบอกว่าโอ้ยวัดระฆังไม่มีคราบกุไม่ใช่ครับนี่คราบขี้ไข่ไม่ใช่คราบกุครับ นะครับอุ่นใจได้นะจ๊ะอ่ะ นี่แบ่งแยกตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อครับนะครับตะกี้เราดูวัดระฆังส่วนหนึ่งที่มีตะไคร่เขียวนะครับนี่ครับ นี่ครับมีตะไคร่เขียวครับพิมพ์ก็ตรงครับนะ ความแข็งมีครับนี่คราบน้ำว่านนะครับ นี่ตะไคร่เขียวตรงนี้ผมไม่ระบุว่าออกมาจากทางวัดไหนนะครับ นะครับ มาส่วนนี้ครับนะรักแดงนะครับรักแดงลงทองเราก็ตรวจทองตรวจรักได้ครับว่าเก่าหรือไม่เก่า นะครับตัวนี้จะเป็นสายพระราชวังในส่วนส่วนพระราชวังนี่ก็คือมีการลงรักแดงรักแดงเนี่ยเปรียบเทียบเท่ากับพวกพญาหรือว่าท่านขุน เจ้านายใหญ่ๆนะครับที่จะแฝงที่เขาจะลงรักแดงกันเขาจะแบ่งแยกกันนิดนึงนะครับนะมีวังหน้าวังหลังวังอะไรต่างๆนะแต่รักแดงเนี่ยจะเป็นพวก เจ้าพญาท่านขุนหรือว่าแม่ทัพอะไรสักอย่างนะครับจะมีรักแดงลงทองนะครับ เนี่ยค่อนข้างจะดีรักแดงนี่สามารถซื้อได้เลยครับนะถ้าเป็นวังหน้าวังหลังจะเปรียบเทียบแล้วเป็นวังหน้าวังหลังก็ไม่แตกต่างเพราะใช้แม่พิมพ์วัดระฆังเหมือนกันนะครับหลักๆเนี่ยใช้แม่พิมพ์วัดระฆังเหมือนกันรักแดงเนี่ยจะเป็นพวกเจ้าพญาในวังลึกๆกันนะครับจะเจ้าขุนมูลนายแล้วกันนะครับนะเขาจะมีรักดำนี่ตระกูลรักดำลงทองนะครับ นะครับก็จะมีแบบหนึ่งนะครับรักดำเนี่ยเราต้องคอยดูให้ดีครับ นะบางส่วนเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับมันอาจจะไม่ทันก็มีนะครับถ้าเป็นของพวก กุวัดกัลยาหรือกุวัดสร้อยทองพวกนี้เขาจะลงรักดำมีบางรุ่นที่สมเด็จโตท่านไม่ได้สร้างก็มีนะครับนะเป็นแค่ปลุกเสกก็มีหรือใช้มวลสารเก่าของสมเด็จโตก็มีให้ลงรักดำนะครับนอกเหนืออื่นสิ่งอื่นใดนะครับผมได้ดูชัดๆทีนะครับ ตรงนี้จะเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ อ่ะมาเพดานโบสถ์ก่อนครับเพดานโบสถ์ เนี่ยตระกูลเพดานโบสถ์จะมีหลายแบบนะครับต้องบอกแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเพดานโบสถ์มีทั้งรักแดงรักดำรักอะไรต่างๆนะแล้วก็จะมีพวกต่างๆพิมพ์ใหญ่พิมพ์ต่างๆก็มีเยอะครับมีหลายแบบหลายแนวเลยหลายเนื้อด้วยนะครับเพดานโบสถ์เนี่ย บนเพดานโบสถ์ของวัดระฆังเนี่ยมีเยอะมากมายแล้วก็มีหลายๆพิมพ์ด้วยนะครับ เหมือนกับเป็นที่เก็บสะสมไปเลยครับนะทำรุ่นนั้นรุ่นนี้เหลือยังไงก็ไปยัดใส่ใต้เพดานโบสถ์หมด มีเยอะครับมหาศาลเลยครับเนี่ยฟังเสียงดูครับ พวกนี้จะเป็นพวกเพดานโบสถ์หลักๆนะอันนี้ผมมีตัวอย่างมาแค่นี้นะมันก็จะมีแบบอื่นอีกนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาเจาะจงแบบนี้แบบเดียวไม่ใช่นะครับมีค่อนข้างเยอะดูเนื้อนะครับ เขาก็จะลงรักบ้างไม่ลงรักบ้างก็มีแต่ส่วนใหญ่จะลงรักแทบหมดนะครับ นะเหมือนกับเป็น เป็นการเก็บ ของไว้ที่จะไปลงกุวัดอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับไปเบิกเลิกมีใครมาขอมาใครมาเอาไปลงเป็นสิริมงคลต่างๆก็จะมาเอาที่วัดนี้ก็ได้ครับเพดานโบสถ์เนาะ นะครับเจ้าขุนบุญนายก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วมีรักเขียวรักฟ้าอีกหลายหลายอย่างครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับนี่เพดานโบสถ์นะครับประมาณนี้นะครับ นะ รักดำ แล้วก็อีกอย่างนะครับ อันนี้รักดำอ่าผมจะให้ดูสังเกตดีครับอันนี้ไม่เกี่ยวละ รักดำเนี่ยก็จะบอกอย่างที่บอกนะครับรักดำเนี่ยจะเป็น เออส่วนใหญ่ก็มีผสมครับดำแดงเนี่ยกุวัสตือดำแดงนะครับแล้วก็จะมีเพดานโบสถ์ก็มีนะครับ แต่ดำเนี่ยก็เราต้องตรวจเนื้อครับมีมวลสารครบหรือไม่ครับถ้ามวลสารครบก็ ถือว่าทันสมเด็จโตครับแต่ถ้ามวลสารไม่ครบก็ไม่ทันนะครับอันนี้คือสืบทอดจากครูบาอาจารย์แล้วผมก็มาถ่ายทอดต่ออีกทีนึงนะครับ มีรักเขียวก็มีครับวังหน้าเนาะสายวังหน้าก็มีรักเขียว นี่ อันนี้รักทอง นะครับจะพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ครับมีรักทองเนี่ยทองเนี่ยสามารถตรวจได้เก่าเก่าใหม่นะโดยใช้กฎ กฎธรรมดาทั่วๆไปหรือกฎการตรวจทองก็ได้ครับนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยออกวัดระฆังนะครับ นะต้องมีทองหน้าหลังดูอย่างนี้ครับยอดนิยมนะครับ ทองคำเนี่ยต้องเป็นทองคำแท้นะครับส่วนใหญ่ที่แปะลงไปนะเขาจะมีทองคำหน้าหลังเนี่ยเขาเรียกว่าวัดระฆัง ออกมีการสร้างจากวัดระฆังออกไปเลยครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ คนสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าวัดระฆังครับรักทองเนี่ยนะครับ มีทองหน้าหลังจำไว้ดีครับรักทองเนี่ยเราสามารถตรวจทองได้ทองเก่าทองใหม่นะครับ แต่รักทองหน้าหลังเนี่ยเขาจะตีเป็นวัดระฆังเลยทันทีเอางี้จะเป็นพิมพ์ที่ ใกล้เคียงกับวัดอรุณหรือวัดแจ้งเหมือนกันครับที่เป็นสมเด็จโตท่านสร้างนะรักทองเนี่ยสามารถที่จบได้หลายๆองค์นะครับ ตำราเก่าของสากลก็มีเนี่ยครับเล่นรักทองเนาะ
ช่วยเคลียร์คิวให้หน่อย
นะครับ ก็มีนะครับนี่ให้ดูรักทอง
เดี๋ยวจะพาลูก ค่ะ
ดูวิธีครับเขาเรียกนะเขาเรียกว่าสูตรสำเร็จนะครับจะบอกให้นะครับ
วันกำเนิด เกิด
อ่าเอาที่พี่เข้าใจถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าใคร ไม่ถูกใจใครต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สมเด็จท่านเนี่ยนะครับสร้างแม่พิมพ์โดยการใช้ มีการสร้างแกะพิมพ์เป็นตัวองค์พระแบบแบบนี้ครับแล้วก็ไปกดที่ดินนะครับ ดินเหนียวนะครับแล้วก็ไปเผานะครับเอาดินเหนียวไปเผาให้เป็นแม่พิมพ์ที่แข็งนะครับจะได้ไม่ยุบย่วยนะครับ นะ แล้วเนี้ยก็คือลงรักทองเนี่ยนะครับ ก่อนจะลงรัก
เพิ่งแพ้อาหาร
ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าแดงดำ
แล้วก็ยาอะไรไปบ้างเราก็ไม่รู้
นะครับหรือว่า เขียวฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าก่อนจะลงทองนะครับ
รู้ว่าเราท้อง
นะครับพระก็จะมาสมสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับเอาอย่างเงี้ย
แล้ว อาการแพ้อาหาร
นะครับปรากฏแม่พิมพ์แล้วเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
ต้องกังวลไม่ใช่
ทำกดแม่พิมพ์แกะแม่พิมพ์มาปุ๊บเนี่ยเขาชุบรักน้ำเกลี้ยงทันทีครับ
ใจเย็น
นะนี่คือสูตรสำเร็จก่อนนะครับรักน้ำเกลี้ยงเนี่ย
มันมีคนเข้าใจผิดว่าตัวเองท้องกับ
นะครับก็เป็น ของช่าง
นะ
ช่างในหลวงนะครับอยู่อยู่ในพระราชวังครับก็ได้เอารักน้ำเกลี้ยงเนี่ยมาชุบ
พักผ่อนน้อย ช้า
นะเขาจะชุบมาพี่สังเกตดูนะครับ ถ้าผมพูดไม่จริงพี่ลองสังเกตดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
อะไรอะ
นี่นี่เป็นพระสมเด็จโตเหมือนกันครับนะ
ไปตรวจ
ดูครับตรงช่วงรักเนี่ยนะครับพี่จะเห็น ความมันของเนื้อนะเนี่ยคือรักน้ำเกลี้ยงเขายังอยู่ครับเป็นไหมครับนี่ครับ ตรงเส้นยาวๆเนี่ยครับนี่คือรักน้ำเกลี้ยงครับ
อ้าว
พอหลุดจากรักแดงรักทองไปแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นรักน้ำเกลี้ยงด้านในอีกชั้นหนึ่ง
tester
พระที่อยู่ได้มาถึงปัจจุบันนี้ก็คือรักน้ำเกลี้ยงนะครับ นะครับถ้าลงรักคือการถนอมพระผมเข้าใจครับแต่สูตรสำเร็จของท่านเนี่ยท่านจะมีเคลือบผิวพระไว้ก่อนแล้วหน้านี้นะครับในส่วนหนึ่งนะและรักทองแบบนี้คือหน้าหลังเราลองดูนะครับ ใต้คราบรักทองเนี่ยเนื้อจะมันแบบรอบนอกอีกเห็นไหมครับ นะมีข้อยืนยันให้ดูชัดเจนพี่หมอครับ เราไม่เอาข้อมูลมั่วๆมาส่งต่อให้กับสมาชิกหรือผู้ติดตามนะครับนะนี่แค่ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้มีรักเห็นไหมครับ เนี่ยดูเนื้อนะครับเนี่ยเนื้อฉ่ำมันอย่างเงี้ยครับมันๆเนี่ยมันจะ นี่แมลงกินพระนี่ โหดีใจจังเลยเออ เนี่ยครับที่มันฉ่ำเนี่ยพระยังไม่เปิดเนื้อนะครับ เนี่ยความมันเนี่ยครับยังเห็นไหมครับมันมันเนี่ยเขาเป็นการชุบเป็นสูตรสำเร็จนะครับแล้วพอขึ้นไปตากไปตากเสร็จปุ๊บเนี่ยใครอยากจะไปชุบ ลักแดงลักยางไม้ลักอะไรต่างๆเขาก็แจกไปตามหน่วยงานแล้วเขาไปทำกันต่อเองแต่สูตรสำเร็จของสมเด็จท่านจะเป็นแบบนี้ หลักๆนะครับมีลักน้ำเกลี้ยงครับคือจบงานตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็ไปชุบอย่างอื่นต่อนะครับ เนี่ยคือเราแยกแยะให้ได้ครับหรือว่าเราพี่จะเอาไปจดจำหาพระก็ได้นะที่มันยังไม่ผ่านการใช้นะคือการจดจำรักน้ำเกลี้ยงเนี่ยยังอยู่ทั้งองค์นะครับเนี่ยนะ เป็นรักน้ำเกลี้ยงทั้งองค์นะครับ แล้วก็อะไรต่อเอ่ย อ่ะรักน้ำเกลี้ยงแหละนะครับก็สูตรสำเร็จอย่างที่บอกครับรักน้ำเกลี้ยงเนี่ยในยุคสมัยก่อนอ่ะผมให้ดูหลวงปู่บุญจินดามณีทำไมยังอยู่ได้ครับเนี่ยครับ นี่ใช้รักน้ำเกลี้ยงเหมือนกันครับเนี่ยเขาเรียกรักน้ำเกลี้ยงครับแล้วลงทองเห็นไหมครับ เนี่ยมันแวบเลยไหมครับ นะครับรักอ่ารักน้ำเกลี้ยงเนี่ยมีการใช้เนี่ยก็จะมีแค่สามเกจิอาจารย์ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับก็มีสมเด็จพระจันโตบุรังสีครับเท่าที่เราตรวจสอบเจอนะครับแล้วก็หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันสังเกตนะครับตุ๊กตาปั้นหลวงพ่อแก้วนะครับแทบจะทุกองค์เลย นะครับนี่จุบรักน้ำเกลี้ยงกันจะมันแววเหมือนกันนะปากทะเลบ้างอะไรบ้างนะก็จะได้เห็นกันถ้าคุณเข้าใจตรงนั้นมันก็โอเคแล้วครับ แล้วก็มีสามเกจิอาจารย์เท่านั้นนะครับที่ใช้รักน้ำเกลี้ยงเนี่ยผงจินดามณีทำไมอยู่ได้ทุกวันนี้ และนี่ทองคำแท้นะครับที่โรยอยู่ในตัวพระเนี่ย จะบอกมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับนี่ปางมารวิชัย นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับไม่มีจาน นะครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่บอกครับ มันเป็นสูตรสำเร็จนะครับและรักเหล่านี้มันเป็นอมตะทำให้พระได้ยั่งยืนและอยู่ยาวนานได้นะครับแต่ถ้าเราเปิดเนื้อแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องดูแลรักษาต่อไปนะครับ ให้ดูกันและจดจำแม่นๆพี่วันนี้ได้หยิบมาแล้วครับนะครับ เห็นไหมครับนี่เพิ่งได้มาเลยล่าสุดนี่คือกูเก่าครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่ ผมลองล้างหลายรอบแล้วครับแช่น้ำมาทั้งวันทั้งคืนแล้วยังไม่พังเลย นี่เพิ่งจะขึ้นมาจาก การตรวจทดลองครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนื้อใสมากฉ่ำมากครับเห็นไหม เนื้อแบบนี้ครับที่เขาทำกันไม่ได้ นะคนในอดีตนะครับเขาพยายามที่จะทำให้เนื้อให้ทำแบบเนื้อแบบสมเด็จโตให้ได้แต่มันทำไม่ได้นี่เพิ่งล้างขึ้นมาครับก็ขึ้นแคลไซต์ชัดเจนเห็นไหมครับ ล้างปุ๊บดีดตัวขาวเต็มครับไปดูด้านหลังครับเหมือนกันเลย นะครับมีแคลไซต์เกาะแน่นปึกนี่คือกูเก่าบางขุนพรหมครับ
สวัสดีค่ะหมอ
พิมพ์ใหญ่ นะ คนนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ผลนี้มา
เหมือนกันเป๊ะเลยครับเดี๋ยวเราถูลองลองถูคราบแคลไซต์ดูครับ
ท้อง
เห็นไหมครับเนื้อเดียวกัน เนื้อแบบนี้นะครับที่เขาทำไม่ได้นะครับไม่สามารถทำได้ นะคุณทำได้เหมือนเขาก็ตรวจเจอได้ ผมเคยนำวิธีการตรวจมาให้ดูแล้วนี่ครับ เขาตรวจดูได้เลยนะครับแช่น้ำร้อนน้ำส้มสายชูก็ดูแล้วครับว่าคุณทำเนื้อมาหรือไม่ทำเนื้อมา ถูกไหมครับคุณจะเห็นน้ำมันลอยขึ้นมาเลย
ก็ลองตรวจก่อนนะคะ
นะครับถ้าเป็นเก๊เก่าเนี่ยเป็นน้ำมันลอยขึ้นมาเลยครับแต่ถ้าไม่มีน้ำมันลอยติดขอบแก้วหรือว่าตัวแก้วนะครับสบายใจได้อุ่นใจได้
ถ้าท้อง ค่อยว่า
แบบที่คุณเจอยุคต้นๆเนื้อจริงเข้าไปแล้วครับเนี่ยอย่างนี้ครับนะ วันนี้ก็เรียนรู้และศึกษาไปร่วมกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเป็นน้องใหม่ครับก็ค่อยๆสะสม อี พี ไปเรื่อยๆนะก็อย่างที่บอกแหละครับนะ อย่างที่บอกเลยว่าอยากได้ความรู้อยากแบ่งปันความรู้หรืออยากจะติดตามเราว่าเราจะมีวันนี้เราจะเอาข้อมูลอะไรเข้ามาให้พวกพี่ได้รับรู้กันบ้าง นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ขอให้ตรวจปัสสาวะ
ใกล้ละถ้าเต็มเมื่อไหร่ผมก็จะทำเรดิโอเหมือนกันครับ เออหาประสบการณ์กับคนทั่วๆไปที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเอง
ก็ได้นะ
นะครับส่วนหนึ่งที่เป็น
ไม่ต้องเข้า
แฟนพระอะไรเป็นอะไรเป็นยังไงครับแล้วเรามาเล่าสู่กันฟัง นะครับพุทธคุณของพระเครื่องไทยเนี่ยถือว่าอันดับหนึ่งของโลกนะครับ นะครับหลายๆคนก็ น่าจะเข้าใจนะครับนะส่วนตัวแล้วคือผมได้ทุกอย่างครับง่ายๆเนาะ ก็ กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ เออยังมีความหวังว่าเราจะนำสิ่งดีๆเข้ามาให้พวกพี่ได้รับดูกันเพิ่มเติมหรือไม่นะครับอยาก
บุษบาไม่ตรวจในห้องเลยออก
ก็อยากทำนะ
ได้
หรือว่าแบ่งเวลาได้เหมือนกันเนาะ มาทำให้ดูกันอันนี้เราพอเข้าใจเป็นสังเขปง่ายๆก่อนนะครับมีหลายสีมากรักนะต้องบอกรักเขียวรักแดงรักน้ำเงินนับฟ้ามีหมดเลยนะครับส่วนตัวแล้วก็วันนี้มาให้ดูง่ายๆครับชุดบางขุนพรหมชุดวัดระฆังเนาะ นี่ก็ลง นะครับนี่ทองจะปังหมดเลยครับให้เปียกน้ำยังไงหรือว่าโดนกดยังไงมันก็เปียกน้ำมันก็ไม่หายแล้วครับ นะครับอย่างที่บอกเลย
อยู่แล้วล่ะ
ก็ฝากกดติดตามครับฝากกด subscribe ครับ
เธอไม่ท้อง
รักกันจริงตามดูกันนะครับยังมีพระมาอีกมากมายที่จะนำมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวมีเคล็ดลับอีกอีกแบบนะครับต่อด้วย วี หน้าครับด้วยกัน ผู้พี่ได้กดไลค์ให้ผมนะครับผมจะมาต่อแน่นอนเราให้คำมั่นสัญญาต่อกันครับ วันนี้ ขอบพระคุณมากๆครับ
ต่ออยู่ดีนะ
พี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเครียด